สวัสดีจ้าเมื่อนี้วันฝนตกวันอาทิตย์ เด็กๆกับอีลิ้นกันอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อฝนตกเขาได้เล่นน้ำฝนเดี๋ยวอีไอเด้อคอยดูเหอะ เตอเตอไออยู่นะเมื่อคืนเนี้ย เพิ่งจะไปหาหมอคลินิกมา
ไม่เมื่อคืนแค่เตอร์ลืมกินยาเฉยๆแล้วเมื่อคืนอากาศมันก็ร้อนด้วย
ร้อนที่ไหนเราเย็นจะตาย
ไม่เอมันร้อน
ไม่ร้อนก็เย็นเหมือนทุกวันนั่นแหละ
น้องขอชิมก่อนแป๊บนึงน้องขอ โอ๊ย
ยายถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งฉี่
เออ
ตัวทิ้งช่อง
ไปชิงช่องไกลๆ เดี๋ยวยายถ่ายโอ้เดี๋ยวยายจะกินแตงอ่อนๆนี่กัน
เอาหนังไม่หมด
อุ้ยขวดหาย
ทำไมปลาน้ำขุ่นอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เห็นตัวปลานะนะตัง
ตา
ปลาน้ำขุ่นอีกแล้วอีกแล้ว
หัวตรีม
ยายไปกล้องไปไกลๆนี่หนูจะชิงช่อง
ก็ชิงช่องที่อื่นสิยายจะได้ไม่ต้องถ่าย
ชิงช่อง
เตอเล่นน้ำเสร็จแล้วไปอาบน้ำเด้อ
ใช่แต่ก็แต่ว่าจะเอาผ้าไปตากแล้วก็จะไปอาบน้ำต่อ
อืม
ใช่ใช่หนูก็เหมือนกัน
ฝนตกจะตายเล่นน้ำเล่นนั่น
ขนาดไม่ใช่สงกรานต์นะ ยังเล่น
เล่นอะไรแบบนั้นนะ
กำลังฝึกอยู่ ฝึกอะไรสู้
ฝึกทำอะไร
ฝึกสู้กับตังอยู่ ฝึกสู้กับอากาศ
มาแล้ว
น้องตังลื่นล้มนะตัง
จะกินข้าวกับอะไรกัน
เปียกหมดแล้ว
อืม
ก็บอกแล้วไงว่าจะโดนตีอ่ะ
แต่ก็ยังไม่อยากโดนตีเอ๊ะ
ดูมืดมาอีกแล้วนะฝนจะตกอีกแล้ว มีตังสระผมเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอนะ หนูสระผมแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นไร
เอาเตออย่าเอาน้ำล้างแตงมามาใส่มาเล่นราดหัวราดตา
ค่อยสา ค่อยค่อยค่อยพรุ่งนี้ก่อน
มันเป็นยาเททิ้งเลย
พรุ่งนี้ก่อนเพราะหนูจะไปเรียนว่ายน้ำ
เออเอาเอาในอ่างนั้นจะได้เป็น อันนี้อันนี้เทเลยในถังเนี่ย เททิ้งเลย
กินเขาก็ได้จ้ะ
เอาแตงเทล้างทีนึงแล้วไม่เอามาเล่นไม่ได้มันเป็นยา
แม่จะไปซื้อกับข้าวแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าหนูไปด้วยนะ ไม่ให้ใครไปทั้งนั้น
เธอไม่กินข้าวเย็นไม่ใช่เหรอ
ถ้าหนูก็ไม่กิน
ไม่กินแล้วอย่ามาหิวตอนกลางคืนนะ จะไม่ให้กินแล้วนะ
อืม
ไม่หิวหรอก
แม่เธอไม่กินมาหลายวันแล้วแม่
นะถุงยางนะเอาใส่ขยะ จับดีๆ
เอา
ออกจากโทรศัพท์ก็มาเล่นกันอยู่ซะแนวพี่น้องเลย
<laughs> ก็
ลั่นใหญ่ล้นโอ้ย
ก็แบตมันหมดแล้วอะ
อืม
ไฟก็ดับ
อืมดับที่ไหนแล้วมาแล้วไฟอ่ะ
ก็แม่บอกให้นอน
อย่าอย่าไปนั่งแบบนั้นมันจะ
อาบน้ำเสร็จก็
พยาธิเข้าก้น
ก็จะดูต่อแล้วเนี่ย แต่ยังไม่อยากอ่าน
อืม
สนุกดี
แล้วก็หยี เอาเปี้ยงเอาเปี้ยง
น่ะมียุงแล้วนะเนี่ยมืดแล้วเนี่ยสี่โมงกว่าแล้ว
จริงๆพี่ใช้แค่ครึ่งขวดพี่ก็พอ
ไปไปอาบน้ำกันไป
คือกำลังต่อสู้กันอยู่
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิ
สวัสดีค่ะพี่พี่น้อง
อย่าลืมอะไรนะติดตามเลย
ติดตามช่องยายหลนคนขยันด้วยนะคะ
เอาน้ำอะไรเทใส่หัว เดี๋ยวจะได้สระหัวอีก
น้ำก็น้ำได้
เอาพีเตอร์บอก ฝากช่องหน่อยเตอร์
ฝากกดติดตามช่องยายหลนป้าหลนคนขยันด้วยนะครับ
เอามองมาดีๆสิมองมาที่กล้องดีๆสวัสดีครับก่อนสิ
ฝากกดติดตามช่องช่องป้า สวัสดีครับ
ฝาก
ฝากกดติดตามช่องป้าหลนคนขยันด้วยนะครับ
ฝาก เออเอานี่ตัง
กดไลค์กด subscribe กดติดตาม
อย่าลืมอย่าให้ดูโฆษณาให้ยายด้วยงั้น
ยายยายมีโฆษณาเหรอ
ดูโฆษณาได้ด้วยนะ
เอา
ดูไลฟ์สดด้วย
ดูดูอย่าอย่าข้ามโฆษณานะคะ
อย่าข้ามโฆษณานะคะ
เออ อ่ะบายบายแค่นี้แหละ
อ๋อถ้าถ้ามีโฆษณาขึ้นคลิปยายแปลว่ายายจะได้ตังค์เหรอ
<laughs> ไม่รู้